ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีในเช้าวันพุธนะครับ วันนี้มีกิจกรรมดีๆ อีกแล้วนะครับ กับรายการผอ.พาเที่ยวผอ.พา ทำนะครับผอ.พาเที่ยวพาทำโรงเรียนบ้านแพร้ววันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ อีกแล้วก็คือนะครับ เราได้รับความอนุเคราะห์พันธุ์ปลาดุกนะครับ จากศูนย์เพาะเลี้ยง สัตว์น้ำที่คลองหอยโข่งนะครับ ให้ อนุเคราะห์พันธุ์ปลาดุกมาจำนวน 1,500 ตัวนะครับ วันนี้เมื่อเช้าได้ไปเอามาแล้ว แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะนำนักเรียนเนี่ย ไปปล่อยปลาดุกนะครับ แล้วก็ดูแลเป็นเจ้าของตั้งแต่วันนี้เลยนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ วันที่ 10 นะครับ แล้วเราก็ดูว่าปลาดุกที่เราปล่อยเนี่ยระยะเวลากี่เดือนถึงจะได้จับนะครับ เพื่อมาเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน เอาไปเลยเร็ว เดินเบาๆเดินเบามานะครับมาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาเร็วอันนี้ปลาบ่อปลาดุกของเรานะครับ ก็จะมี2บ่อตอนนี้เราเลี้ยงบ่อใหญ่แล้วนะปลาดุกใหญ่แล้วเนี่ยจับอยู่ทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็อีกบ่อนึงเนี่ยยังเราเพิ่งไปเอามาเราจะต้องเลี้ยงให้สลับกัน เพราะว่าเราทำเป็นอาหารกลางวันนะจะได้มีวัตถุดิบอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเอามา เอาไหนใครที่พอจะลงไปได้ ลงไปแล้วอามีนครับอามีนเป็นผู้เสียสละนะครับ อามีนนี่ชอบเลี้ยงปลานะที่บ้านเลี้ยงปลากัด ระวังอิฐนั้นระวังอิฐนะลูกนะ ฝั่งนี้เป็นบ่อปลาดุกที่เราที่โตแล้วนะครับ ที่โตแล้วเราจับให้อาหารกลางวันอยู่ตลอดนะเหลือก็ไม่กี่ตัวแล้ว ส่วนอันนี้นายยกขึ้นมาดูก่อนอามีนยกขึ้นมาให้เพื่อนเพื่อนดู นี่ไง นะครับ อันนี้เป็นปลาดุกที่เราได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคลองหอยโข่งครับ ยังตัวเล็กอยู่เลยนะ เป็นปลาดุกพันธุ์รัสเซียปลาดุกพันธุ์รัสเซียนะครับ นี่ถุงนี้มี500ตัวนะ500ตัว เราจะปล่อยในบ่อเนี้ยสักประมาณ 1,500 ตัวให้มันโตกว่านี้เราค่อยจับแยกนะครับอ่ะทีนี้อ่ะอามีน เป็นผู้เสียสละนะครับ ทุกคนเป็นเจ้าของแล้วก็ จำไม่ได้นะว่ามีตัวไหนบ้างเอามา อามีนเอา แล้วก็ปล่อยเลยอามีน ปล่อยเลยเบาๆนะครับเทเลยครับเทเลย
ไม่ชอบอะไรไหม
ดูหมดแล้วยังในถุงดูด้วย ตัวมันจะเล็กมากนะครับ
ขนาดคนจะเหยียบเลย
ใช่ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับเขามาเยี่ยมโรงเรียนบ้านเพลวโรงเรียนบ้านเพลวเรา เจ้าชายดาวดามิกช่วยไปต้อนรับหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นะครับส่วนข้างๆก็จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านแพร้วนะเดี๋ยวจะนำไปเยี่ยมชมนะจะนำไปเยี่ยมชมเลี้ยงห่านเลี้ยงสัตว์ต่างๆเลี้ยงไก่งวงนะเดี๋ยวนี้เราปล่อยปลาดุกให้น้องๆได้เรียนรู้วิธีการ ทำประมงนะครับประมงนะการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ เบาๆนะอามินนี่อามินเนี่ยทักษะการเลี้ยงปลาเนี่ยดีมาก เอาไหนใครชอบเลี้ยงปลาดุกใครชอบกินปลาดุกบ้าง ปลาดุกทำอะไรได้บ้างปลาดุกทำอะไรได้บ้างเจ้าหญิง
ปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกแล้วทำอะไรได้อีก
เพื่อ
นะ
แกงส้มปลาดุก
แกงส้มปลาดุกเอาขึ้นมาทีนี้เอาขึ้นมาอามินขึ้นมา อันนี้เราต้องกั้นด้วยนะครับเรากั้นสแลมไว้เพราะว่าช่วงนี้ นาข้าวโรงเรียนบ้านแพร้วติดกับนาข้าวทำให้นกกระยางนะนกกระยางนี่มาแอบกินครั้งที่แล้วเนี่ยเราปล่อย1,000 ตัวพอเราดูแล้วเหลือไม่กี่ตัวนะครับปีนี้เราต้องป้องกันแล้วนะ เอามาครับเด็กๆเดี๋ยวเราจะนำท่านผู้ชมเนี่ยไปดูอย่างอื่นบ้างนะที่เป็นเกษตรของเรามาเอามาเดินตามมาเร็ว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  มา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  อันนี้เป็นบ้านห่านนะครับบ้านห่านพอเพียงแล้วก็มีไก่งวงนะไก่งวงส่วนห่านเนี่ยเราก็มีอยู่5 ตัวตอนนี้กำลังฟักอยู่1 ตัวเดี๋ยวจะเอาของดีมาให้ดู
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อย่าเดี๋ยวมันหลุดไปนะเดี๋ยวพอจะจับ
ตัวใหญ่สีขาว ตัวใหญ่สีขาว วาเล่
นี่พี่ยักษ์ของเรานะพี่ยักษ์ขาวนะนี่ไก่งวงนะครับให้นักเรียนเนี่ยได้เล่นนะได้เล่นไก่งวงบ้าง
ใน
เขาไม่ทำร้ายนะเขาก็ปกติธรรมดาของเขาอ่ะ ให้เขาเข้าในคอกดีกว่า
ครับเขามาแล้วล่ะครับ
อ้าว ใครครับ คุณครูเหรอ
อย่าเบ้
นะครับก็นี่เป็นเกษตรพอเพียงบ้านแพร้วนะครับให้นักเรียนได้เรียนรู้นะหลากหลายนะครับนะ ว่างๆก็เชิญ มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านแพร้วนะครับมาเยี่ยมชมมาดูกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนเรื่องของการบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามนะครับรายการผอ.พาเที่ยวพาทำโรงเรียนบ้านแพร้วครับสวัสดีครับ เอามาเด็กๆมาบ๊ายบายหน่อยเร็วเด็กๆเข้ามาเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย